กลับมาตามต่อครับตี๋เล็กสายมันครับ ตอนนี้ผมอยู่จุดที่เราบรรดารถ10 ล้อ6 ล้อนะครับเอา ดินมาเท นะครับเป็นพื้นที่สาธารณะ ห้วยลาดบุรีรัมย์ครับ พิกัด คันนี้เทเสร็จแล้ว จุดที่เทนี่แหละครับ เขาบอกมันเลย เดี๋ยวมารอดูกันจะมันยังไง มาไม่ทันคันนี้เทเสร็จไปแล้ว แล้วก็ที่เทครับก็จะมี รถขุดครับโคมาสุ PC 200ครับ คนขับนี่ ระดับปรมาจารย์เลยครับ อายุก็ น่าจะเลย50ครับ คนขับ อายุเลย50แน่ๆ สุดยอดครับ โกยดินขึ้นไปเหวี่ยงดินขึ้นไป ผมสูงเลยครับ10 เมตรละเป็นอย่างต่ำครับ ความสูง มาแล้วครับไอ้หลงมาแล้วไอ้หลง ไอ้หลงมิตซูบิชิ กลับรถก่อนครับ มาดูมาลุ้นกันสิจะยกล้อหรือเปล่า นายโน้ตครับชื่อหน้ารถคันนี้ครับ มาดูว่านายโน้ตจะยกล้อหรือเปล่าครับ เขาบอกว่า10 ล้อเนี่ย เกือบ 100% เวลาเทดินเนี่ย จังหวะออกตัวจะยกล้อทุกคันเลยไม่รู้จริงหรือเปล่ามารอดู โอ้โห จริงๆครับผม โอ้ยกสูงเลย ใครดูไม่ทันดีภาพกลับไปดูนะครับเมื่อกี้เนี่ย โอ้โห สุดยอดสุดยอด ต้องบอกว่าสุดยอดนะครับพี่หลงครับ นายโน้ตคันนี้ ยกสูงท่วมหัวเลยเมื่อกี้ คราวนี้มาดูล็อกกี้บ้างครับ จีรณะกองนำครับผม ล็อกกี้หน้าเงาครับ10 ล้อครับ มาลุ้นสิคันนี้จะยกล้ออีกหรือเปล่า เอาละขึ้นดำแล้วครับจับตาดูดีๆครับ ห้ามกระพริบตานะครับ ยกไม่ยกรุ้นกันครับ โอ้ยกแล้วยกแล้ว ยกแล้วครับ โอ้โห ลอยเลย โอ้โห โอ้โหครับ เอาอีกแล้วยกอีกแล้วครับ โอ้โห ล้อหน้านี้ไม่ติดดินเลย ดินเหนียวครับติดกระบะครับ ไปแล้ว มาอีกคันแล้วครับคราวนี้มาดูฮีโน่กันบ้างครับ ท่อลั่นมาเลยครับ ถอยมาแล้วถอยมาแล้วเตรียมตัวครับอย่ากระพริบตาครับ ตั้งลำใหม่ครับ โอ้นี่แค่ถอยยังยกล้อแล้ว แค่ถอยนะยังยกล้อแล้วครับ จับตาดูดีๆครับ นี่ยังไม่ได้ยกเลย <laughs> ล้อหน้าลอยแล้ว เอาละ เตรียมตัวกรีดกันได้แล้วครับ เตรียมตัวครับเตรียมตัว โอ้ โอ้ โห โอ้ สุดยอดครับสุดยอด นี่ขั้นเทพจริงๆเลยนะนี่ เอาป๋าโกยดินออกให้ก่อนดินติดกระบะเยอะครับ ที่เทนี่มันจริงๆเลย ยกล้อแต่ละทีนี่ได้ลุ้นได้หาครับ ได้เสียวด้วย นานๆจะมีช็อตเด็ดแบบนี้ให้เราดูครับ เสียงตบท้ายแน่นๆ ไปแล้วครับ รอดูคันต่อไปครับ ส่วนป๋าก็เหวี่ยงดินครับหน้าที่เหวี่ยงดินอย่างเดียว
อยากมาจะได้ล่างเสียบไปเรื่อยผมทำกับเจ้าผมก็มา เลี้ยงดิน
อ่ะล็อกกี้มาแล้วครับล็อกกี้ครับ ล็อกกี้สีฟ้า โอ้ควันดำปีเลย มาพร้อมกับฮีโน่ครับ มาพร้อมกับเจ้าฮีโน่ จับตาดูดีๆครับ มียกล้ออีกแน่นอน เพราะว่าหลายๆคันผ่านไปนี่ยกล้อทุกคันเลย ไม่มีคันไหนที่ไม่ยกล้อครับ วัยรุ่นทำไร่ครับถอยเสียบนู่นครับ ใครจะยกก่อนกัน ฝั่งโน้นยกก่อนครับ โอ้ขึ้นดำไวมาก ล็อกกี้ก็เทนะครับ โอ้ยกล้อแล้ว โอ้ โอ้ฝั่งนี้ค้างครับฝั่งนี้ค้างเลยโอ้โอ้ โอ้โห สุดยอดสุดยอด แหม ไม่รู้จะดูฝั่งไหน ยกทั้งสองฝั่งเลยครับเมื่อกี้นี่โอ้มันจริงๆเลย10 ล้อนี่มันอย่างนี้นี่เอง วันนี้ใครเป็นขวัญใจ10 ล้อครับ ดูกันจุใจเลยใครเป็นขวัญใจ10 ล้อวันนี้ คราวนี้ชุดใหญ่มาแล้วครับไล่ตูดกันมา3 คันเลยครับ คันแรกครับ น้องอเนกครับผม น้องอเนกฟู โอ้ล้อหน้าจมเลยครับ ไอ้หลงครับไอ้หลงหัวลาย คันนี้ จะมายกล้อโชว์พี่น้องอีกแล้วครับ มาดูน้องอเนกจะยกล้อโชว์ครับ ถอยมาครับถอยมา ฟูโซ่ก็มาแล้วฟูโซ่ จับตาดูน้องอเนกดีๆครับ เอาละเตรียมตัวครับ โอ้ ลอยอีกแล้วครับ ยกล้ออีกแล้ว โอ้ไม่รู้ว่าคันไหนยกสูงกว่ากันนะเนี่ย เมื่อสักครู่วัยรุ่นทำไร่เนี่ยก็ เหินฟ้าเลยครับ น้องอเนกก็ไม่แพ้กัน น้องอเนกออกไปครับ คันต่อไปเจ้าฟูโซ่ครับผม มาแล้ว ขึ้นดำครับ หจก.อภิฉัตรก่อสร้างครับ เมื่อกี้ขึ้นดำไปได้นิดนึงลงมาคืน อ่ะเอาใหม่ครับ เหมือนจะดำไม่ขึ้น เหมือนดำไม่ขึ้นครับ เอาหันมาดูเจ้าฟูโซ่กับลำก่อนกับลำรอ ยิงดำไม่ขึ้นครับ เป็นหยังปะ ดำบ่ขึ้นบ่
เข้าดำขาด
เข้าดำขาด โอ้เข้าดำขาดครับ มันหนักบ่ฮะ
มันบ่ไหว
มันหนักครับ ดินเยอะมาก
เหยียบต้นนะ
มาดูฟูโซ่ก่อนครับ เขาดำขาดครับเจ้า เมื่อสักครู่นี้ มาดูไอ้หลง ขออภัยครับฟูโซ่เขาดำขาดมาดูพี่หลงต่อ ตอนนี้ต้องใช้วิธี โกยออกครับ คนขับ10 ล้อรุ่นเดอะทั้งนั้นเลย เท่าซิ่งทั้งนั้นเลยครับ มาดูป๋าจะยกล้อโชว์อีกแล้วครับ จับตาดูดีๆครับ ท่านที่เป็นโรคหัวใจนะครับอนุญาตให้เอามือปิดตาไว้ได้เลย เอาแล้วครับเอาแล้วครับ โอ้ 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 ไปแล้วครับ ส่วนทางด้านนี้ครับฟูโซ่ เขาดำขาด อ๋อนี่ครับ นั่นครับเพลาดำ ขาดเลย ขาดจริงๆครับ แล้วคันแรกเปิดหัวก็มาแล้ว พี่หลงอีกคันครับ คันนี้ ตอนที่เราเปิดคลิปมาเราเจอ แต่ตอนดำเสร็จแล้วเรายังไม่ได้เจอช็อตยกล้อครับ อ้าว คราวนี้มาดู ช็อตยกล้อกำลังจะเกิด จับตาดูดีๆครับ จับตาดูดีๆ แบบนี้เขาเรียก รุ่นเล็กถอยไปครับรุ่นใหญ่เขาจะโชว์ <laughs> เอาแล้วครับยกแล้วครับ โอ้โห โว้ โว้ยกสูงเลยครับ เอา เอา โอ้โห คันนี้ยกสูงที่สุดเลยครับ นี่ ของแท้ครับของแท้ โว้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  ตบท้ายแต่ละทีนะครับ10 ล้อนี่มีสะเทือนครับ นี่ก็เป็นคันแรกครับจบลงไป ได้ดูกันครบทุกคันแล้ว เสียดายครับ ฟูโซ่เพลาดำขาดก็เลยไม่ได้เห็นช็อตยกล้อกับเขา นอกนั้นนี่ยกล้อทุกคันเลย ถอยไปให้แมคโครโกยดินลงจากดำครับ ขอบคุณทุกการติดตามรับชมนะครับ6 ล้อเข้าให้เข้าอีกโซนหนึ่งโซนนี้จะเป็น10 ล้อครับเข้าเทดิน ก็ มันไหมล่ะครับพี่น้อง ส่วนตัวผมนี่ ทั้งถ่ายคลิปทั้งดูทั้งลุ้นไปด้วย ผมนี่มันสุดๆอะผมนะ เพราะผมไม่เคยเห็น10 ล้อยกล้อครับ ตื่นเต้นเหลือเกิน เดี๋ยวไปดู6 ล้อครับอีกโซนหนึ่งอีกฝั่งหนึ่ง ซึ่งก็อยู่ ตรงข้ามป่านี้ครับ มันจะเป็นถนนลาดยางขวางเอาไว้6 ล้อเทฝั่งนู้น10 ล้อเทฝั่งนี้ครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม ขอบคุณที่รับชมจนจบคลิป ตี๋เล็กสายมันครับ ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ